สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ M E T E O R I T E ในกลุ่ม Meteorite Classification C L A S S I F I C A T I O N จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ อ่า เป็นไงครับ อุกกาบาตนะครับ ผิวเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นผงฝุ่นผงเหล็กผงหินที่อยู่ในจักรวาลหรือในอวกาศล่องลอยนะครับ วิ่งผ่านกันไปมาเม็ดเหล่านี้วิ่งผ่านกันไปมาเกิดประจุไฟฟ้า แล้วก็ดึงดูดเข้าหากันเป็นก้อนใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แต่เขาตกลงมายังโลกเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก เลยทำให้ผิวเขาละลายเป็นเกล็ดมังกรละลายเว้าเป็นผิวชีสเนยแบบนี้เลยนะครับ ดูครับผิวชัดๆเลยนะครับ อ่าผมจะเลื่อนลงมานะครับ ให้ดูตรงกลาง เห็นไหมครับ ผิวไหนเว้าก็เว้าละลายไปเลย ผิวนอกนี่ก็คือแบบเป็นเกล็ดมังกรกันเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับผิวสะเก็ดดาวเป๊ะเลย สะเก็ดดาวก็คืออุกกาบาตก้อนใหญ่ๆ ตกลงมายังพื้นโลกดินรอบๆนะครับ ร้อนสูงจนหลอมละลายเป็นสีดำกระเด็นขึ้นท้องฟ้า ของเหลวเย็นตัวกลายเป็นของแข็ง ก็คือเป็นแก้วสีดำวิ่งลงมาเสียดสีชั้นบรรยากาศ ก็เกิดผิวเกล็ดมังกรแบบนี้เหมือนกัน แต่เป็นดินหรือทรายหินจากพื้นโลก นั่นคือสะเก็ดดาวหรือเทคไทประเทศไทยนะครับ ส่วนก้อนนี้คืออุกกาบาตจากนอกโลกนะครับ ซึ่งผมดีใจมากๆที่ผมมีหินอุกกาบาตเกล็ดมังกรแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระดับเมืองนอกเลยทีเดียวนะครับ เป็นของหายากหรือว่า rare item นั่นเองนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification C L A S S I F I C A T I O N จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ Meteorite ก็ M E T E O R I T E Meteorite แล้วก็ Classification C L A S S I F I C A T I O N ครับผม